สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เจอของดีของหมู่บ้านแหมยางแล้วนะครับ อันนี้ครับหลายๆท่านถามมาเมินละ บางคนว่ามันเป็นจะไดแย่งนะครับสัตว์แย่งก็คือตัวเนี้ยนะครับนี่ครับ ตัวเนี้ย เสื่อคล้าหรือว่าสัตว์แย่งคนเมืองเป็นสารกันนะครับ โดยมีคุณพ่อปันแก้วจามอยนะครับท่านนี้ เป็นผู้ สารนะครับมีแฮมสองสามคนเนาะท่านก็เนาะ ก็มีครับ อุ้ยปันเนาะเหลือแต่แย่เนาะคนสารจ้างเนาะ เหลือสามคนเนี่ยครับแล้วก็อุ้ยปัน แหมท่านหนึ่งก็เริ่มบ่ค่อยมีแฮงแล้วนะ ถ้าบ่เอาละออนมาสืบสานนะครับเสี่ยงแน่บุความรู้นะครับ พ่อปันแก้วก็พร้อมเอ่ยปากแล้วนะครับว่าจะสอนละออนให้ นะครับประมาณต้นเดือนหน้าเจอกันนะครับสั้นๆตัวอีก่อนท่านใดที่ถามผมใน เวลาปะกันเวลา เอ่อที่ปะกันที่ไหนก็ถามว่าสัตว์แยงเป็นได้นะครับนี่นะครับทุกท่านก็จะอ๋อนะครับคนไหนที่เคยเป็นละออนยุคเก้าสิบนะครับเคยได้หันอันนี้แน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยว ต้นเดือนนะครับว่ากันนะครับ อันนี้อันนี้มันเริ่มอันนี้แล้วก็ยังมีความแข็งแรงอยู่ถึงแม้มันจะผุนะครับ นี่แหละงามนะครับโอเคครับ